สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งในชีวิต คือการได้เดินทางท่องเที่ยว คือการได้ไปดูที่ดินแปลงต่างๆ ที่มีโอกาส โดยเฉพาะที่ดินที่ล้อมรอบด้วยวิวภูเขา หรือบางครั้งโชคดี อาจได้ที่ดินที่ล้อมรอบหรือมีลำธารไหลผ่านเช่นเดียวกัน เพราะอะไรนั่นแหละครับ มันทำให้รู้สึกว่าเวลานั่งแช่เท้าเย็นๆในสายน้ำ ชีวิตช่างมีความสุขจริงๆ ด้วยความชอบอันนี้มันเลยกลายเป็นพัฒนาต่อเนื่อง ให้กลายเป็นคนในรักในการวิเคราะห์ที่ดิน การจินตนาการถึงมูลค่าที่ดินแต่ละแปลงที่ได้พบเจอ ว่าจะสามารถสร้างมูลค่าได้สูงมากขนาดไหน ตามแต่ประสบการณ์ที่เราเคยทำมา ดังนั้นการได้เห็นที่ดินสวยๆ การได้อยู่ในทำเลที่ดินที่สงบแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ ภูเขาลำธาร แถมยังได้จินตนาการไปว่า ถ้าที่ดินมูลผืนนี้ สร้างมูลค่าบางสิ่งบางอย่าง มันจะสามารถสร้างเม็ดเงินให้ได้มากขนาดไหน ถ้าใครมี passion แบบนี้ ก็ไม่แน่นะครับ ทำในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข สักวันหนึ่ง เราอาจจะสะสมโฉนดที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อย ได้ถึง หนึ่งร้อย แปลงก็เป็นไปได้ และเชื่อไหมครับ ในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าโฉนดแปลงเล็กแปลงน้อยแบบนี้ อาจจะสร้างเงินให้เราเป็นเศรษฐีถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยก็ได้นะครับ